เราไปทำร้ายร่างกาย
เอาพี่ผมเป็นผมผมมีลูกด้วยกันเอาไม่เกี่ยวกับเรื่องกูดิเลยอะไอ้ เลยอะ
ได้หรอ
เออทำไมล่ะครับ
เฮ้ยคุณ
เออ
ดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะ
แล้วพี่มาแหมมายืดใส่ผมเดี๋ยวพี่พี่เป็นตำรวจพี่จะยืดได้หรอ อันนี้กู
ทำร้ายเจ้า
เฮ้ย
ขอกำลังสนับสนุน
เฮ้ยอะไรกูคุยกับแฟนกู แล้วไหม
อย่าอย่าอย่าปล่อยปล่อยปล่อยอย่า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 อยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉยอยู่
เฮ้ยพี่ มึงไม่เข้าใจนี่หว่า
คุยก่อนแป๊บนึงแบบ
ผมบอกว่าผมมีคนมีพ่อมีแม่ ไม่ใช่ว่าพี่อ้าวนี่ก็พ่อเขาพี่
เราไปทำร้าย
พี่ฟังนะอ้าว
ไม่
เราไปทำร้ายเขาได้ไง
เราไปทำร้ายร่างกาย
เอาพี่ผมเป็นผมผมมีลูกด้วยกัน
ไม่เกี่ยว
เอาไม่เกี่ยวกับเรื่องกูดิเลยอะไอ้ เลยอะ
ได้หรอ
เอาทำไมอะครับเออทำไมล่ะครับ
เฮ้ยคุณ
เออ
ดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะ
ลูกมีเมีย
แจ้งข้อกล่าวหา
เอาก็มึงไงไม่ใช่เหรอ เอาก็เพราะมึงไม่ใช่เหรอ เอาเพราะมึงไม่ใช่เหรอ ผมแค่คาใจพี่ว่าพี่เดินมาตรงนู้นใช่ไหมพี่อ่ะพี่ฟังผมนะ พี่เดินมาตอนแรกพี่อยากเท้าผมพี่อุ้ยแทนที่จะบอกว่าเอ้ยหนุ่มพี่ขอโทษผมนี่พี่คนนี้เดินมายังไม่อะไรเลย แล้วพี่มาแหมมายืดใส่ผมเดี๋ยวพี่พี่เป็นตำรวจพี่จะยืดได้เหรอ
พนักงานแหลกลานครับขอลงทะเบียนครับผมกลางจะปล่อยเจ้าหน้าที่
เนี่ย
แล้วก็ เราไปวันหน้าเหตุใช่ไหม
มานี่ไม่ไม่ไม่เฮ้ยพี่ผม
เจ็บหมดแล้ว
อันนี้กู
ทำร้ายเจ้า
เฮ้ย
ขอกำลังสนับสนุน
เฮ้ยอะไรกูคุยกับแฟนกู
เอาไม่อยู่แล้วเนี่ย
คุยก็คุยคุยก็คุย
เฮ้ย
คุยก็คุยดีๆคุยก็คุยดีๆ
เฮ้ยกูว่า เฮ้ยอะไรอ่ะ
คุยก็คุยดี
ไม่พี่ฟังผมจะคุยกับแฟนผมเฉยๆเฮ้ยนี่
ๆคุยก็คุยดีๆ เขาเป็นขนาดผมไม่ได้พูดตะคอกอะไรเลยเนี่ย
แล้วไหม
โดยเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อตำรวจทั้งสามนายได้เข้ามาระงับเหตุหลังมีชายวัยรุ่นดูหัวร้อนหวั่นจะทำร้ายแฟนสาวเลยเข้ามาพูดคุยระงับเหตุแต่กลับโดนตอกกลับด้วยถ้อยคำที่ไม่ดีหยาบคายทั้งยังโดนผลักอกเลยต้องสยบตามยุทธวิธี
อย่าอย่าอย่าปล่อยปล่อยปล่อยอย่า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 อยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยไม่ไม่เขาไม่ทำอะไรเขาไม่ทำอะไร เขาไม่ทำอะไรเขาไม่ทำอะไร เขาไม่ทำอะไรใจเย็นใจเย็น
ไอ้คนหลังต่อยเฮ้ยพอพอพอ
พ่อ
ไว้
โอ้เลย
พ่อพ่อ
ไม่ไม่เอาขาเขาลงได้ไหม
เฮ้ยเอาขาลงดิ
นะนะหนูขอหนูขอพี่สงบสติอารมณ์แล้วใช่ไหม
ไม่พี่
ใช่ไหม
พี่
ฟังมันก่อนให้มันหยุดนิ่งก่อน
กางแขน กางแขน
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เอาพี่
ไม่ใช่หรอกขากู ขากู
เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่คุยไม่รู้เรื่อง
พ่อ พ่อพ่อมาแล้วนะแต่มันโดนตำรวจคุมตัวแล้ว
นี่แหละครับพี่ นี่อาจจะไม่ออกจะไม่ออก อาจจะไม่ออกพี่อาจจะไม่ออกเลย
เที่ยวอะไรนะ
อาจจะไม่ออก
อยู่เฉยอยู่เฉยไม่เป็นไร
เที่ยวอะไร
พ่อมาเร็ว
ยอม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 
ใจเย็น
เราแล้วพี่จะไม่อะไรอ่ะ
เร็ว
ไอ้ไอ้ยัง
นอนความแน่
เราแล้วพี่กับ
มึงนอนความลงไป
คนละเขา
มึงความลงไปมึงความลงเอาแขนมา
ปั้มลงปั้มลง
แขนมา
ไม่ใช่พี่ต่อยผม
มึงเอาแขนมา
ปั้มลงปั้มลง
พี่นี่
ใจเย็นเขาไม่ทำอะไรเขาไม่ทำอะไร สงบสงบ
ฮะ
โอเคแล้วเลยพี่นัทโดนตำรวจคุมตัว
มึงนอนอยู่นี่แหละ
รู้เหรอครับพี่
นัทโดนตำรวจคุมตัวแล้ว
อ่าพี่ล็อกพี่ล็อก ไม่ใช่พี่ผมแค่จะบอก
ตำรวจคุมตัวมาแล้ว โอเค เรามาเขาสามเก้า
เรื่องพี่ผมไม่ดิ้นพี่ผมไม่ดิ้น
ฮะ ลาดประเขาสามเก้า
ผมแค่จะบอกขอคุยกับแฟนหน่อยผมจะบอกโอ้ย
นั่ง
รู้แล้วพี่ผมไม่ดิ้นพี่เราตัดลงรู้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 จะแสงท้า
นั่ง
มานั่งครับนั่ง
ผมพูดกับคุณดีๆคุณคุ้มคุณกูตลอดเลยเนี่ยถ่ายคลิปไว้อยู่นะนั่ง
โอเค
แล้วผมแค่บอกพี่เรื่องรองเท้าแค่นี้พี่ยังไม่สนใจผมเลยอ่ะ
จะนั่งหรือไม่นั่ง นั่ง นั่งรอนี่แหละ แถมไม่เด็กผมหายไปแล้วนะ
ไม่บอกพี่ไม่ให้เกียรติผมผมก็ไม่เป็นให้เกียรติพี่เหมือนกันแค่นั้นเอง พี่เหยียบรองเท้าผมผมแค่ที่เฮ้ยไอ้หนุ่มพี่แล้วมาเอ้ยแล้วดึงใส่เฉยเลยแค่นั้นเองพี่ ไม่ผมเป็นประชาชนตามที่อะไรไม่ได้แล้วพี่บอกพี่ทำไม่นี่ใส่ผมก่อนแต่ว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาอยู่แล้ว
ทำอะไรครับผมเดินมาดีคุณมุ่งหน้ามาเดินใส่ผมนะ
แจ้งข้อหาเจ้าพนักงานเลยผมไปบอกผมเป็นประชาชนผมทำอะไรพี่ไม่ได้อยู่แล้วผมไม่ได้บอกว่าถ้าเมื่อกี้พี่ไม่นี่ใส่ผมผมไม่ได้นี่พี่พี่ผมทำอะไรใส่พี่หรือยังครับพี่ผมไม่ได้ทำอะไรใส่พี่นี่ เออแค่นั้นเอง เขาเดินมานี่เขาเหยียบตีนผมเลยผมบอกเอาพี่เอา แค่นั้นแหละพี่ผมไม่ได้อะไรจับผมได้เลยผมติดคุกผมติดมาแล้ว แต่แค่จะบอกว่า เออตำรวจแม่ง ผมได้บอกจริงพี่ก็รุ่นรุ่นเดียวผมนี่แหละผมไม่ได้แหมผมก็ไม่ได้ถึงกับขั้นแทงเมียนะผมแค่แหมพี่มันแค่เป็น เออแต่พี่เป็นคนที่ไม่ทำผู้หญิงโอเคผมพี่เฟี้ยวแต่ถ้าพี่ทำผู้หญิงพี่ไม่ต่างอะไรผมหรอก
เรียกได้ว่าใส่กุญแจมือปุ๊บสลดปั๊บพูดเพราะขึ้นมาทันทีบอกตนไม่ได้ทำร้ายแฟนสาวหนักถึงขั้นจะแทงมันแค่เรื่องเล็กน้อยงานนี้ชาวเน็ตพอเห็นคลิปก็เข้ามาชื่นชมพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่สามารถระงับเหตุได้ทันท่วงทีเลยทีเดียวค่ะ
เจ้าที่เต็มใจที่จะทำทำหน้าที่อยู่แล้วครับไม่ว่าจะสถานการณ์แบบไหนก็เต็มใจครับพร้อมช่วยเหลืออยู่แล้วครับก็ขอขอบคุณนะครับทาง ประชาชนหรือว่าทาง อ่าผู้ที่รับชมคลิปอะไรพวกนี้ครับก็ ก็ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยครับ ก็
อืม
ให้ มีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ครับ
ผู้กำกับเห็นว่ามีการมอบมอบมอบของรางวัลเป็นเป็นของรางวัลแสดงความชื่นชมกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานสองท่านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับพวกท่านผู้กำกับดีใจครับ
แกดีใจไหม
ก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาครับ
มีน้อยใจหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
อ๋อไม่มีครับ ไม่มีครับ เขาพร้อมปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เต็มใจ เต็มใจครับ